โอ้ โอ้ย ตัวนี้น่าจะไซส์เกือบกิโลนะครับ หรือว่าเป็นกิโล โอ้ โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ FC ทุกท่านครับผม ครับ วันนี้ผมวิถี Prantee พรานน้อง หรือว่าวิถี Prantee นะครับ ก็จะพามากู้เบ็ด ก็เบ็ดที่มากู้วันนี้นะครับ ก็เป็นเบ็ดราวที่ผมเกี่ยวไว้ตั้งแต่เมื่อวาน เกี่ยวไว้ไม่กี่ตานะครับ เพราะว่าหาเหยื่อไม่ได้ แต่วันนี้ก็พอมีเหยื่อหน่อยนึงนะครับ นี่ครับเหยื่อผม มีพี่ๆ น้องๆ หลายท่านนะครับ ถามมาว่าผมใช้เหยื่ออะไร นี่ครับผม ผมใช้เป็นลูกปลาตะกับ หรือว่าที่คนทั่วไปเขาเรียกกันว่าปลาหมอช้างเหยียบนะครับ นี่แล้วเบ็ดผมอยู่ตรงนี้เลย อุ๊ย มีติดนะครับนู่นหนึ่งตัว มา เดี๋ยวผมจะเกี่ยวเบ็ดให้ดูก่อน พันมัดเลยที่นี่ <laughs> ก็เมื่อวานเกี่ยวไว้ได้ไม่กี่ตานะครับ เพราะว่าหาเหยื่อไม่ได้ พอดีวันนี้มีเหยื่อเยอะหน่อย ก็น่าจะมีลุ้นนะครับพรุ่งนี้ เพราะว่าได้ลูกเหยื่อมาหลายตัวอยู่ นี่ครับ แล้วเบ็ดนี่ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นเบ็ดขาวธรรมดาเบอร์ 3 ไม่รู้ 3/0 หรือว่า 0/3 นะครับ จำไม่ได้ มัดเติมก่อน นี่ ผมก็จะมัดมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เบ็ด มัดมาแบบสำเร็จรูปเลย มาถึงเราก็จับมัดจับมัดเอาเลย ส่วนอันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าโดนอะไร <laughs> เบ็ดขาดไปเลย น่าจะเป็นปลาใหญ่นะครับ มาครับ โอ้โห ตายได้ยังไงเนี่ย ตัวยังใหญ่ <laughs> นี่ครับผม มาแล้วนะครับ แต้มแรก กลืนด้วย ลงทางนี้ ออกมาละ ครับ และอันนี้นะครับที่เห็นอยู่นี่เมื่อกี้ผมไปยกรอบปลาเหยื่อมาแล้วก็ได้มา 7-8 ตัวนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเรื่อยๆว่าจะมีหรือเปล่า มีเหยื่ออยู่ ดีหน่อยครับอันนี้ไม่ต้องเกี่ยวเหยื่อ <laughs> เวลาผมพูดถึงเหยื่อเวลานั้นปุ๊บคุณหันไปดูตอนที่เหยื่อดิ้น มีตัวครับผมนู่น <laughs> ไม่รู้จะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ไปดูกันครับ อุ้ยสองตัวด้วยอ่ะ อุ้ยน่าจะตัวงามๆอ่ะ โอ้โหสุดยอดเลยครับ เนี่ย โอ้ย ตัวนี้น่าจะไซส์เกือบกิโลนะครับหรือว่าเป็นกิโลโอ้โห เห็นดิ้นอย่างนี้แล้วเสียวหลุดตัวใหญ่ โอ้ย บิ๊กเอฟครับผม ดูตัวข้างหลัง ตัวข้างหลังก็ไม่เก้นะครับไม่ได้เลย ครับ สวยงามแล้วครับ ไปครับไปกันต่อ โอ้โห มีครับ <laughs> นี่ ตัวไม่ค่อยโตครับ อันนี้ ใช้ได้นะครับ ไม่ใหญ่เกิน ไม่เล็กเกิน ไปครับ ไปกันต่อ <laughs> มีครับผม นู่นเลย คอขาวโพร่งอยู่นู่นเลยครับ โอ้โห ลอยซะเกือบน็อกเลย ปลาช่อนครับผม แต้มนี้ สวยงามครับ ไปครับ ไปกันต่อ มีครับ นู่นนู่นนู่น สายเนิบเนิบเลยนะครับ ไปดูว่าเป็นปลาอะไร อู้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 น่าจะใหญ่ด้วย ดูดู อู้อู้อู้น่าจะโตครับตัวนี้น่าจะโต อุ้ย ปลากดครับ โอ้โห เอาเรื่องครับตัวนี้
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ท่าก่อน โอ้โหสุดยอดเลยนะครับตัวนี้ เกือบกิโลนะครับตัวนี้ใหญ่งาด ไปครับเดี๋ยวไปกันต่อ มาครับสายสุดท้ายแล้วนะครับมาดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า อ้าวสายสุดท้ายมีตัวครับ อุ้ยอุ้ยหลังนี่อีก นู่นนู่นนู่นอุ้ยหลังตัวใหญ่ มาเลยครับตัวนู่น ไปตัวนี้ก่อน อุ้ย ไปครับไปดูตัวสุดท้ายกัน นี่ ตัวสุดท้ายบิ๊กเอฟครับ สุดยอดครับผม มาครับมาสรุปผลงานกัน นี่ครับผม ผลงานวันนี้นะครับโอ้โหด้วย แต่ละตัว สุดยอดเลยนะครับ ตัวใหญ่เลย <laughs> ก็วันนี้นะครับผมก็กู้ลอบด้วยนี่ได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวจากการกู้ลอบนะครับ ที่เหลือก็ เป็นของเบ็ดราวนะครับ ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็หมานๆครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผม